เรื่องต่อมามีหลายคนถามว่าเอ๊ะ วันนี้มันมี วันสองวันนี้มันมีงานบุญงานกุศลเหรอ มีคนไปบวชมีคนไปบวชพระเหรอ หน้าตาคุ้นๆนะ ผมบอกผมไม่รู้ดิ ใครไปบวชพระเราก็อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วย ดีก็ยินดีในบุญที่เขาบวชพระด้วย เราต้องยินดีนะตอนนี้ท่านเป็นพระแล้วอย่าเสือกไปใส่ร้ายนะ อย่าเสือกไปพาดพิงท่านนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพากันลงนรกหมด เดี๋ยวถ้ากับว่ารายการป๋าหนุ่ยลุยเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าพากัน FC กันลงนรกกันเป็นแถวอย่าไปพาดพิงถึงท่านตอนนี้ท่านบวชไปแล้วก็อนุโมทนาสาธุ ยินดีในบุญกุศลนี้ด้วย นะครับเราจะชอบหรือไม่ชอบแต่วันนี้เขาขาดจากการเป็นฆราวาสแล้วเขาไปอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพักตร์แล้ว เราต้องอนุโมทนาบุญจะโกรธจะเกลียดไงทิ้งไว้ก่อนนะครับวันนี้ท่านเป็นสงฆ์ท่านเป็นพระสงฆ์แล้ว นะครับก็ว่ากันไป อย่าไปพาดพิงอะไรถึงท่านเดี๋ยวพากันลงนรก นะครับและที่สำคัญกับหลายคนถามเขาไปบวชเพื่ออะไรเหรอเขาบวชเพื่ออะไรเหรอเขาก็อาจจะบวช ตามหลักศาสนาก็คืออาจจะเป็นการบวชเพื่อหนีวัฏสงสาร นะครับ หนีวัฏสงสารทำไมต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อะไรแบบนี้ อาจจะแต่ว่าเท่าที่ผมไปอ่านมาเขาก็บอกว่าเขาบวชเพื่ออะไรครับเพื่อสงบจิตสงบใจ เขาคงเบื่อ ไอ้ห่าเดี๋ยวมึงก็แฉเงินบริจาคเดี๋ยวมึงก็แฉไอ้นั่นก็แฉว่ากูโอนใส่ไอ้บัญชีนี้ไอ้นั่นก็บอกว่าเอากูก็ให้กับคนนี้ไปอ่ะนะสุดท้ายก็อันนี้เงิน 5,000 ก็ไปอยู่ไอ้คนนั้นไล่ 5,000 นี้ทำไมมึงไม่ชี้แจง เอ้ยเงิน 5,000 นี่เงินไปไหนเป็นเงิน FC เขาโอนมาเพื่ออะไรเพื่อไปทำตามวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์แต่มึงเอาไปทำอะไร เราชี้แจงไม่ได้คือไอ้นี่ชี้แจงไม่ได้ด้วยนะ ไอ้เจ้าของบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยชี้แจงไม่ได้ด้วยนะ จะต้องให้อะไรครับจะต้องให้ คนคนหนึ่ง ที่เป็นลูกศิษย์ผลไม้สีเขียวเนี่ยต้องมาช่วยชี้แจงต้องมาแก้ต้องมาตอบให้ แล้วหลักฐานที่ปล่อยไปผมบอกแล้วน้องโมกปล่อยหลักฐานไปเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย กลายเป็นหลักฐานฝั่งเขาหมดเลย นะครับ ไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่ว่าเป็นลูกศิษย์ไอ้ผลไม้สีเขียวเนี่ย นะครับเขาก็ออกมาตอบออกมาชี้แจงแต่มันไม่ขาดไง มันไม่ขาดไง เพราะมันเป็นเพียงประโยคบอกเล่าที่เป็นการพิมพ์โพสต์ขึ้นไปนะบอกเล่าให้กับคนอื่นฟัง เท่านั้นเอง แต่เงินจริงๆแล้ว 5,000 เนี่ยมึงต้องจี้ให้ขาดน้องโมกถ้ามึงจี้ขาดก็ตายตายยกยวงเลย แหมเผอิญน้องโมกด่าป๋าไง ด่าป๋าป๋าก็เลยสอนได้แค่นี้แหละป๋าไม่ไปลึกกว่านี้แล้ว ที่เหลือเป็นเรื่องระหว่างน้องโมกกับพวกเขาป๋าไม่ยุ่ง แต่ป๋าก็บอกแค่แนวทางเฉยๆว่าวิธีการน้องมกจะไปเล่นต้องเล่นแบบนี้มึงต้องตีคนให้เป็น นะอย่าไปหลับหูหลับตาจั่วแม่งลมชกลมชกลมกลายเป็นชักว่าวหมดเลย นะครับพวกเขาเรียกว่าพวกกระเด้าลมอ่ะ ไม่ได้โดนเนื้อไม่ได้โดนหนังแม่งกระเด้าแต่ลมจีบเขาก็ไม่ติดเล็งเขาอย่างเดียว นะต่อยเขาก็ไม่ถูก สุดท้ายเจอเขาสวนเอามาแต่ละดอกน้องโมกหงายท้องหมด เห็นไหมหลักฐานตัวเองดีๆแท้ๆไปตกอยู่ในมือเขาแล้วเขาก็สอยก็มาเนี่ยนะ นะครับส่วนที่มีข่าวไปบวชก็แล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับก็ขอให้ท่านอยู่ในร่มกาสาวพักสักระยะหนึ่งก็แล้วกันแต่หลายคนถามเหตุผลผมนะ หลายคนก็ถามเหตุผลว่าป๋ารู้ไหมว่าท่านไปบวชเพื่ออะไร คือถ้ากูพูดไปกูจะบาปหรือเปล่ากูก็ไม่รู้แต่กูรู้อย่างหนึ่งก็คือกูอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วย ก็หวังว่าจะให้ท่านอยู่ในผ้าเหลืองอย่างสงบสงบสักช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ยังดี อนุโมทนาบุญไปท่านเป็นพระใหม่ยังไม่มีบาปจะไม่มีการทำบาปอะไร แต่เหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟัง นะครับก่อนที่จะบวชเนี่ยนะครับมันมีแหล่งข่าวเนี่ยนะครับ แถวแถวปทุมวันเนี่ยมาบอก แหล่งข่าวผมอยู่แถวปทุมวันเยอะแถวสนามม้า นะเขาก็มาบอกว่าเดี๋ยววันนั้นวันนี้มันจะมีการ บวชนะของคนคนหนึ่ง นะครับเป็นคนดังคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าใครเขาไม่บอกชื่อ นะครับ แล้วผมเพิ่งจะมารู้ ก็เห็นที่ FC บอกว่ามีคนดังมาบวชแล้ว FC ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าชื่ออะไร นะครับ ผมก็เลยไม่รู้เลยนะฮะ เพราะคนดังในบ้านเราตอนนี้มันดังเยอะมากมันดังหลายคนอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์นี่ก็ดังเหมือนกันออกมาด่าข้าราชการ ออกมากล่าวหาข้าราชการว่า นะ ทุกอาชีพแม่งเจ๊งหมดยกเว้นข้าราชการนะครับที่รับเงินเหมือนเดิม เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นทุกปี นะผมจะบอกอย่างนี้ครับคุณเดี๋ยวกูจะข้ามไปที่เอาตรงนี้ให้จบก่อน นะครับ มาช้ายังดีโอ้โหน้าตั้มเอ้าเดี๋ยวจบไลฟ์นี้แล้วไปตามช่องน้าตั้มผู้ก่อการดีนะ ผมใกล้จบแล้ว ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ แหล่งข่าวที่ปทุมวันผมบอกว่ามีการพูดคุยกัน ในหลายๆเรื่อง นะครับ แล้วก็มีการตบปากรับคำกันว่าจะมีการช่วยเหลือกันบางเรื่อง นะครับก็เลย เราก็ไปบวชให้กันแล้วกัน นะครับไปบวชให้กับ ผู้ใหญ่คนหนึ่ง แค่นี้แหละเอาแค่นี้พออย่าไปเยอะ นะครับอย่าไปเยอะ ให้รู้ไว้แค่นี้ว่าเนี่ยเขาบวชเพราะอย่างเงี้ย แต่นะครับอานิสงส์เขาก็จะได้ไปด้วยเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญท่านไปด้วย วันนี้เราไม่ใส่ท่านนะฮะเพราะท่านเป็นพระ ก็บอกไว้อย่างนี้ แต่ก็ขอให้ท่านอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยอยู่อย่างทำใจสงบสงบกันแล้วกันนะครับหลังจากสึกมาก็เตรียมรับสึกใหม่นะฮะแต่ผมก็คงไม่ได้ไปยุ่งกับท่านแล้วเพราะท่านเป็นพระไปแล้วนะครับ กูกลัวบาปไปเหี้ยพูดถึงพระกูกลัวตกนรกทุกรูนะครับ ฉะนั้นสาเหตุและเหตุผลหลักรู้แล้วนะ ว่าหลักใหญ่ใจความจริงๆเขาเพื่ออะไร มันก็เหมือนการตอบแทนอะไรกันไปตอบแทนอะไรกันมาเนี่ยแหละนะครับแต่อานิสงส์ของเขาได้ เพราะตอนที่เขาบวชเนี่ยเขาจิตเขาเป็นกุศลไปแล้วนะครับจิตเขาเป็นกุศลไปแล้ว นะครับ บวชให้นายกเหรอเปล่า ไปบวชให้นายกทำไม นะครับ วัดไหนคะไม่รู้ครับบวชในพรรษาได้เหรอคะไม่ได้ครับ ถามว่าได้ไหม จริงๆแล้วแต่เขาจะอนุโลมนะแต่โดยหลักแล้วเขาจะไม่บวชกันเลยคือพอเข้าพรรษาแล้วเขาจะไม่บวชให้กันแล้ว ก็จะไม่มีการสึกในพรรษา จริงๆแล้วจะไม่มีการสึกในพรรษานะ แล้วในพรรษาจะไม่มีบวชนะเขาจะบวชก่อนเข้าพรรษา นะครับแต่การบวชก่อน บวชหลังพรรษาเนี่ยหลังเข้าพรรษาเนี่ยสามารถบวชได้ไหมจริงๆมันก็แล้วแต่พระครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้าอาวาสวัดนั้นๆนะครับว่าท่านพิจารณาอย่างไรนะครับแต่เขาบวชไปแล้วแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยส่วนการสึกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าโบราณเขาบอกว่าชายใดที่แม่งสึกระหว่างพรรษาเนี่ยแม่งซวยทั้งชีวิตเลย ซวยทั้งชีวิตเลยนะครับเขาไม่ให้สึกในระหว่างพรรษา ต้อง หลังออกพรรษาไปแล้วแล้วก็ไปสอบนวกภูมิจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ไปสอบเอานักธรรมตรีถึงจะจบครบถ้วนกระบวนความ แล้วก็หาฤกษ์สึก แต่ถ้าบวช3 วัน 7 วัน 5 วัน 15 วันแล้วสึกระหว่างพรรษาโบราณก็ถือว่าซวยทั้งชีวิต อันนี้ก็ฝากไว้นะครับใครเป็น FC ของหลวงพี่แล้วก็ไปบอกกับไปกระซิบท่านหน่อย ว่าอยู่ก็อยู่ให้ยาวๆหน่อยเลยนะครับไม่ต้องรีบออกมานะครับอยากจะให้ท่าน ศึกษาธรรมะให้รู้จักบาปบุญคุณโทษนะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วสึกระหว่างพรรษามานี่เหี้ยซวยทั้งชีวิตเลยนะตอนผมบวชเนี่ย ไม่มีใครบวชหลังเข้าพรรษานะ แล้วผมบวชวัดดังด้วยนะแล้วก็ไม่มีใครสึกก่อน พรรษาหลังพรรษาไปแล้วไปสอบนวกภูมิแล้วไปสอบนักธรรมตรีแล้วถึงจะไล่สึกกันนะฮะ ทีละหลายๆรูปนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ แถวบ้านผมสึกกลางพรรษาบ้าไปเลยก็จริงแล้วเลิกสึกถ้าไม่มีนะไอ้เหี้ยสึกไม่ได้นะแต่สึกเนี่ยผมเห็นเนี่ยที่วัดที่ผมเคยไปบวชเนี่ยตายหากันมาหลายคนแล้วนะแล้วแม่งตายแถวหน้าวัดทั้งนั้นเลย นะครับ นะฮะใครบวชช่วยบอกทีไม่รู้เหมือนกันนะมีแต่คนก็ถามผมอยู่ในนี้ และแหล่งข่าวที่บอกผมก็ไม่บอกชื่อเลยว่าเป็นใคร และแต่ว่าเรารู้ว่าเขาไปบวชแล้ว ถ้าบวชแล้วก็คือเป็นพระเพราะเป็นพระเราก็อนุโมทนาสาธุจบ ใช่ไหมครับเราไม่รู้เป็นใครไง นะครับนะฮะ นะครับ สวัสดีครับคุณธงชัยทองอ่อน นะสวัสดีด้วยจุกรูนะครับ บวชในพรรษาต้องมีญาติเสียชีวิต นะครับ เขาถึงจะบวชกันก็คือส่วนใหญ่นะครับถ้าบวช ในช่วงญาติเสียชีวิตเขาจะไม่บวชพระนะ เขาจะบวชเณร ถ้าบวชหน้าศพเนี่ยแล้วเขาจะบวชเณรให้เขาไม่บวชพระนะครับ โดยหลักแล้วจะไม่บวชพระให้และที่สำคัญโรคโควิดเนี่ย ผมจะบอกให้นะโรคโควิดตามวัดต่างๆเนี่ยเขาไม่รับเลยนะ ผมพูดตรงๆผมก็จะไปบวชเหมือนกัน ผมจะไปบวชก่อนเข้าพรรษาด้วย ผมยังบวชไม่ได้เลยพระไม่รับผมไปถามหลายวัดแล้วก็ไม่รับเลยเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นโควิด ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านไปบวชได้ยังไงแต่ว่าก็โอเคละถ้าท่านบวชได้ท่านก็เป็นภิกขุอะนะครับผมก็อนุโมทนาสาธุนะครับ นะ